สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรทุกท่านนะครับ ขอยินดีต้อนรับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับ เข้าสู่บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ในชุดวิชากระบวนการพัฒนามิสเตอร์พืชในงานส่งเสริมการเกษตรครับสำหรับชุดวิชานี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากทีมงานมืออาชีพเลยนะครับ จากสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลกในการจัดทำวิดีทัศน์ในชุดวิชานี้ขึ้นมานะครับนำโดยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลก คุณธีระศักดิ์ขุมเงินนะครับครับคุณธีระศักดิ์ครับในชุดวิชานี้นะครับมีประวัติความเป็นมาในการพัฒนาที่จะพัฒนาเจ้าที่คนหนึ่งให้เป็นมิสเตอร์พืชยังไงบ้างครับ
ครับปัจจุบันกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้มีการบรรจุเจ้าหน้าที่
ครับ
นะครับนักส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเข้ามาทำงานเพื่อทดแทน
อืม
เจ้าหน้าที่ที่เกษียณไปนะครับ
ครับ
สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราบรรจุเจ้าหน้าที่ไปไม่น้อยกว่า
อืม
สองพัน คนนะครับเพราะนั้นนักส่งเสริมการเกษตรที่บรรจุใหม่มาจำเป็นจะต้องมีการเรียนการสอนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ
ครับ ครับ
e-learning นะครับเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะพัฒนานักส่งเสริมการเกษตรรุ่นใหม่นะครับ
อืม
ให้เป็น นักส่งเสริมที่มีประสิทธิภาพนะครับในเป็นการนักส่งเสริมมืออาชีพในต่อไปในอนาคตนะครับ
ครับก็เป็นที่น่าใจหายเลยนะครับว่ากรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับก็คือจะมีคนที่เกษียณอายุเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีคนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นตัวที่เป็นแรงผลักดันกรมส่งเสริมการเกษตรของเรานะครับซึ่งระบบเรียน e-learning ในชุดวิชากระบวนการพัฒนามิสเตอร์พืชก็เป็นองค์ความรู้หนึ่งที่สำคัญเลยนะครับที่เจ้าหน้าที่ของคนรุ่นใหม่นะครับที่ต้องเข้ามาเรียนรู้กันนะครับคราวนี้ในชุดวิชานี้นะครับมีกระบวนการหรือว่ามีข้อมูลมีเนื้อหาการรวบรวมข้อมูลในการที่จะนำเสนอยังไงบ้างครับ
ครับ กระบวนการพัฒนามิตรพืชนะครับได้มีการรวบรวมข้อมูลเนื้อหานะครับ
ครับ
จากประสบการณ์ของผู้รู้นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ
อืม ครับ
และคณะทำงานและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับร่วมกันช่วยกันผลิตเนื้อหาต่างๆในเรื่องของการพัฒนา เรื่องของการผลิตพืชนะครับและระบบส่งเสริมการเกษตรนะครับตั้งแต่ในระดับ
อืม ครับ
ตำบลอำเภอจังหวัดแล้วก็ในระดับเขตเป็นต้นครับ
ครับก็เท่ากับว่าเราเอาความรู้นะครับซึ่งเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรนะครับของคนสมัยยุคของท่านผอ.เลยนะครับว่ามีกระบวนการในการพัฒนาตนเองให้เป็นมิตรพืชยังไงถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรรุ่นใหม่ได้เรียนรู้กันนะครับวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างครับ
ครับวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้ก็เพื่อ ที่จะพัฒนานะครับให้ผู้เรียนนะครับมีความรู้มีความเชี่ยวชาญในด้านพืชนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง
อืม ครับ ครับ
ข้อที่สองก็เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้นะครับมีความเข้าใจในบทเรียนหน้าที่นะครับใน งานส่งเสริมการเกษตรนะครับ
ครับก็เท่ากับว่าเป็นสององค์ประกอบที่สำคัญเลยคือหนึ่งจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในพืชชนิดนั้นๆที่เขาจะเป็นมิสเตอร์พืชมีความเชี่ยวชาญด้านนั้นแต่ว่าความรู้ทางด้านพืชยังไม่พอเพราะว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรด้วย
ครับ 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 ครับผมครับ
นะครับก็เป็นสอง องค์ความรู้ที่เป็นวัตถุประสงค์ของชุดวิชานี้นะครับคราวนี้เนื้อหาสาระนะครับของชุดวิชานี้สามารถแบ่งออกได้เป็นกี่บทยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เนื้อหาสาระของการพัฒนามิสเตอร์พืชแบ่งออกเป็นห้าบทด้วยกันนะครับ
ครับผม
บทที่หนึ่งก็จะเป็นหลักการแนวคิดและกระบวนและบทบาทในการพัฒนามิสเตอร์พืชครับ
อืม อืมเจ้าหน้าที่ก็จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของหลักการแนวคิดนะครับความหมายความสำคัญบทบาทในการที่จะเป็นมิสเตอร์พืชก่อน
ครับครับ ครับ
นะครับบทที่สองนะครับ
บทที่สองก็เป็นองค์ความรู้ที่จำเป็นสำหรับมิสเตอร์พืชครับ
อ๋อเท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ของเรานะครับถ้าเรียนรู้เนี่ยในชุดวิชานี้ในบทนี้นะครับก็จะรู้หมดเลยว่าองค์ความรู้เนี่ยถ้าสมมติว่าอยากจะเป็นมิสเตอร์พืชขึ้นมานะครับต้องมีองค์ความรู้อะไรบ้างนะครับครับ
ครับ บทที่สามก็จะเป็นกระบวนการพัฒนามิสเตอร์พืชครับ
อืมก็คือถ้าสมมติว่าจะพัฒนานะครับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งให้เป็นมิสเตอร์พืชนะครับมีกระบวนการมีขั้นตอนในการพัฒนายังไงบ้างนั่นเอง
ครับ
นะครับ
บทที่สี่ก็จะเป็นกรณีตัวอย่าง การพัฒนามิสเตอร์พืชนะครับที่เรา
ครับ
ได้มาจากมิสเตอร์พืชที่เก่งๆนะครับของแต่ละจังหวัดในเขต
อืม
เก้าของเราครับ
ครับผมว่าเป็นบทนะครับที่ น่าสนใจนะครับแล้วผมเชื่อว่าเป็นบทที่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรหลายคนกำลังติดตามอยู่เลยนะครับว่า กรณีตัวอย่างมิสเตอร์พืชนะครับในพืชชนิดนั้นนะครับในของเขตเก้าพิษณุโลกนะครับมีอะไรบ้างนะครับเขาจะได้เอาไปใช้ต่อไปนะครับ
ครับ
บทสุดท้ายเลยครับ
บทสุดท้ายบทที่ห้าก็จะเป็นสรุปกระบวนการพัฒนามิสพืชในงานส่งเสริมการเกษตรนะครับ
ก็เป็นบทสรุปนะครับสำหรับชุดวิชานี้นะครับผมก็ชุดวิชานี้ก็ประกอบด้วยห้าบทนั่นเอง
ครับ
นะครับคราวนี้นะครับขั้นตอนการเรียนรู้นะครับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรถ้าสมมติว่าจะเรียนในชุดวิชานี้มีขั้นตอนการเรียนรู้ยังไงบ้างครับ
ครับเมื่อนักส่งเสริมการเกษตรนะครับ เข้ามาสู่บทเรียนชุดวิชากระบวนการพัฒนามิสเตอร์พืชในงานส่งเสริมการเกษตรจะมีลำดับขั้นตอนอยู่ทั้งหมดสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับ
ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ผู้เรียนศึกษารายละเอียดของชุดวิชานี้นะครับ
ครับ
ขั้นที่สองก็คือผู้เรียนเนี่ย สามารถที่จะทำบททดสอบก่อนเรียนนะครับและตรวจสอบคะแนนของตนเองว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
อืม เรามีแบบทดสอบก่อนเรียนให้เจ้าหน้าที่ของเราทดสอบก่อนด้วยนะครับว่าก่อนที่จะเรียนกระบวนการในการพัฒนามิสเตอร์พืชเขามีความรู้อยู่เท่าไหร่นะครับ
ครับผม ครับ ขั้นตอนที่สามผู้เรียนก็สามารถศึกษาเนื้อหานะครับ
อืม
จากวิดีทัศน์ของเรานะครับหรือเอกสารที่สามารถดาวน์โหลดใน ชุดวิชานี้นะครับจัดเป็นเป็นลำดับไว้นะครับ
ครับก็พอทำแบบทดสอบก่อนเรียนเสร็จแล้วก็ลองเข้าไปศึกษาเนื้อหาสาระใน
ครับ
ชุดวิชานี้ดูนะครับ
ครับ ขั้นตอนที่สี่ก็สุดท้ายก็คือให้ผู้เรียนสามารถที่จะทำแบบทดสอบนะครับตนเองหลังจากเรียนแล้วก็ตรวจสอบคะแนนได้นะครับ
ครับก็ลองดูซิว่าถ้าสมมติว่าหลังจากที่เราเรียนแล้วนะครับแบบทดสอบหลังเรียนเราจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับจะได้คะแนนมากกว่าก่อนเรียนหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับคราวนี้สื่อในการเรียนนะครับของชุดวิชานี้นะครับเรามีสื่ออะไรบ้างครับ
ครับสื่อที่เราทำทำไว้เป็นสื่อออนไลน์นะครับเป็นสื่อหลักในการที่จะให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ทางสื่อออนไลน์นะครับแล้วก็ประมวลผลสรุปเนื้อหาต่างๆไว้ในเทปวิดีทัศน์นะครับจำนวนทั้งหมดห้าบทด้วยกันเลยครับ
ครับ ครับ ครับผลที่เราคาดว่าจะให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่เข้ามาเรียนบทเรียนกระบวนการพัฒนามิสเตอร์พืชนะครับเราคาดหวังว่าเจ้าหน้าที่จะต้องมีความรู้นะครับหรือมีความเชี่ยวชาญทักษะยังไงบ้างครับ
ครับเมื่อนักส่งเสริมการเกษตรนะครับน้องใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับสามารถศึกษากระบวนการพัฒนามิสเตอร์พืชเนี่ย เขาจะมีความรู้มีความเข้าใจและสามารถที่จะเรียนรู้ในแต่ละบทมาจัดลำดับขั้นตอนนะครับแล้วไปพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่สามารถเรียนรู้ในพืชเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญนะครับเช่นเรื่องของไม้ผล พืชไร่พืชผักนะครับสรุปสุดท้ายก็สามารถที่จะเรียนรู้กระบวนการ พัฒนาการเป็นนักส่งเสริมมืออาชีพได้ด้วยครับ
ครับ สุดท้ายนะครับผอ.ครับในฐานะนะครับที่สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่เก้านะครับได้มีการจัดทำบทเรียนกระบวนการในการพัฒนามิสเตอร์พืชขึ้นมานะครับซึ่งเราใช้เวลากับมันมากเลยนะครับแล้วก็ต่างคนก็ต่างมีความพยายามในการที่จะจัดทำบทเรียนชุดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเขียนเนื้อหาสาระนะครับในเรื่องของการจัดวิดีทัศน์นะครับสุดท้ายนะครับในฐานะ ทีมงานนะครับมีอะไรอยากจะฝากให้กับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรที่เข้ามาเรียนในบทเรียน บทนี้บ้างครับ
ครับก็ ดีใจกับน้องใหม่นะครับที่เข้ามาเรียนกระบวนการพัฒนาตนเองนะครับในกระบวนการพัฒนามิสเตอร์พืชนะครับ ท่านจะได้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะไปเป็นมิสเตอร์พืชแล้วก็เป็นนักส่งเสริมมืออาชีพนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้กำลังใจกับผู้เรียนทุกท่านนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จในการเรียนรู้และผ่านชุดวิชานะครับใน ชุดวิชานี้แล้วได้ให้คะแนนหลังจากที่ทดสอบตนเองแล้วนะครับก็ให้คะแนนร้อยละหกสิบขึ้นไปนะครับท่านจะได้รับประกาศนียบัตรจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกระบวนการพัฒนาตนเองและ เป็นกำลังใจให้กับผู้เรียนทุกคนนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ